ทัศนคติดี อบอุ่น ใส่ใจอะ เป็นคนซื่อสัตย์ แถมยังเป็นคนมีเหตุผลอีกอะมีความเป็นผู้นำ ขยัน แล้วก็เป็นความสบายใจให้กับเราได้ เป็น safe zone เรา คอย support เราอะ ให้กำลังใจเรา เป็นห่วงเราอะถามเสมอเลยว่ากินข้าวหรือยัง เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม งานเยอะไหม แล้วที่สำคัญคำพูดที่เขาพูดอะ สู้ๆนะ มัน support ให้ใจเราฟูอะ แล้วเวลาเรามีอะไรไม่สบายใจ เขาก็มักบอกกับเราเสมอว่า เขาพร้อมจะอยู่ข้างๆเรา ทั้งหมดที่เราพูดมา เราจะบอกว่า เราขอบคุณมากนะ จริงๆเธอไม่ต้องรวยหรอก เพราะคำว่ารวยอะ มันสร้างกันได้ เธอไม่ต้องหน้าตาดีหรอก เพราะว่ามันกินไม่ได้อะ แล้วเราจะมองเธอด้วยความรัก ความสบายใจอะ